สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะหรือว่ายูกิไหทองคำอย่างตอนนี้นะคะยูกิก็ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งแห่งวงการเพลงวงการหมอลำจริงๆนะคะเพราะว่างานเข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีงานเนี่ยเข้ามาตลอดนะคะหลายๆคนนะคะก็ได้เห็นแล้วเนี่ยก็ต่างชื่นชมนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงเธอเนี่ยอยู่ตลอดนะคะแล้วก็มีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ยูกิเองเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพัฒนาตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดนะคะทำให้เราเนี่ยได้เห็นผลงานใหม่ๆของเธอแล้วก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นนะคะในเส้นทางของการเป็นศิลปินนะคะในวงการหมอลำลูกทุ่งเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะแล้วเราก็เห็นถึงการพัฒนาตัวเองของเธอเนี่ยอยู่เรื่อยๆอย่างยูกินะคะถ้าใครติดตามเธอมาเนี่ยก็คือทุกๆครั้งที่เราเห็นยูกินะคะไปที่ไหนก็จะมีคุณพ่อกับคุณแม่นะคะคอย support แล้วก็คอยติดตามคอยตามเธอเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต่างคอยดูแลนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย support เธอดีมากๆเรียกได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยก็พาเธอเนี่ยเดินสายประกวดนะคะจนมีมาถึงทุกวันนี้จนทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในวงการเพลงวงการหมอลำนะคะอย่างตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นยูกิไหทองคำเต็มตัวนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ตามไปด้วยทุกงานแล้วก็คอยดูแลไม่ขาดสายเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่ยูกิเองนะคะเธอก็ยังเด็กก็ยังไม่ได้โตมากก็ยังอยู่ในวัยที่แบบว่ายังถือได้ว่าเป็นวัยที่จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นแต่ว่าเธอทำงานมาตั้งแต่เด็กนั่นเองนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยังคอยตามดูแลแล้วก็เป็นห่วงเธอนั่นเองนะคะอย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะของคุณพ่อของยูกินั่นเองนะคะอย่างพ่อตุ้มนั่นเองนะคะหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับพ่อตุ้มกันอยู่แล้ว โดยในครั้งนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อตุ้มนะคะหลายๆคนก็ต่างร่วมอวยพรวันเกิดนะคะให้กับพ่อตุ้มในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าพ่อตุ้มเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าใจดีกับแฟนคลับนะคะแล้วก็เราก็เห็นถึงความเป็นกันเองของครอบครัวนี้เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะทุกครั้งที่แบบว่าไปเจอกับแฟนๆนั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อตุ้มนะคะยูกิเองเธอก็ได้มีการอวยพรวันเกิดนะคะสำหรับวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณพ่อนะคะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ความน่ารักนะคะแล้วเราก็เห็นถึงความผูกพันนะคะของพ่อลูกคู่นี้นั่นเองนะคะแล้วก็เหมือนว่าครั้งนี้นะคะยูกิเธอทำงานแล้วก็เธอเนี่ยเริ่มโตแล้วนะคะเธอก็ได้มีการซื้อของขวัญนะคะมอบของของขวัญนะคะให้กับคุณพ่อของเธอด้วยนะคะสำหรับวันคล้ายวันเกิดในครั้งนี้โดยของขวัญในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เหมือนว่าพิเศษมากๆเธอนะคะก็ได้บอกว่าของขวัญวันเกิดให้พ่อปีนี้ค่ะสามบาทเบาๆห้าห้าประมาณนี้ก็เหมือนว่ามีการซื้อเป็นกำไลข้อมือนะคะแบบมูลค่าสามบาทนะคะเป็นทองคำให้กับคุณพ่อนั่นเองนะคะก็น่าจะมาจากน้ำพักน้ำแรงการตั้งใจทำงานของเธอนะคะที่เธอเนี่ยจะมอบให้กับคุณพ่อในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆที่เราได้เห็นนะคะแล้วคุณพ่อเนี่ยก็น่าจะประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากๆเลยนะคะสำหรับ ของขวัญชิ้นนี้เพราะว่ายูกิเองเธอก็แบบว่าตั้งใจมอบให้กับคุณพ่อมากๆเธอก็เคยบอกนะคะว่าที่เธอเนี่ยทำทุกวันนี้กับอาชีพศิลปินเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยนะคะเธอก็สู้เพราะว่าเพื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อครอบครัวของเธอนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจจริงๆนะคะรวมทั้งครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญที่ยูกิเนี่ยได้มีการมอบให้กับคุณพ่อนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นความน่ารักความประทับใจจริงๆนะคะเราก็เชื่อว่าเราจะเห็นโมเมนต์ความน่ารักจากคู่นี้เนี่ยอยู่ตลอดอย่างแน่นอนนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการเอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ